ประสบการณ์ที่เรามีร่วมกันจากการระบาดโควิด-19 ครั้งนี้ทำให้เราเห็นว่าถ้าเรายืนหยัดเคียงข้างกัน เราสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้อย่างเข้มแข็งค่ะ การแพร่ระบาดครั้งนี้ทำให้มีความท้าทายในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์การศึกษาและในชุมชน เราต่างคนต้องทำหน้าที่ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความท้าทายมากขึ้น แต่ผู้ลี้ภัยและผู้พลัดถิ่นก็มีส่วนร่วมในการบรรเทาวิกฤตครั้งนี้เช่นกันค่ะ ปูอยากจะเล่าเรื่องถึงผู้ลี้ภัยคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณยายพอกอที่อายุ 61 ปีค่ะ คุณยายได้เป็นผู้ลี้ภัยตั้งแต่ปี 2538 และอยู่ในพื้นที่พักพิงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนที่ช่วงโควิด-19 ระบาดช่วงแรกๆ คุณยายได้อาสาช่วยกระจายข้อมูลและข่าวสารเกี่ยวกับโควิดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโดยใช้เครื่องกระจายเสียงในพื้นที่ค่ะ แล้วก็ได้เป็นหัวหน้าชุมชนด้วยค่ะ เนื่องในวันผู้ลี้ภัยโลกปีนี้ ปูอยากจะเชิญชวนให้เราทุกคนให้โอกาสผู้ลี้ภัยอย่างคุณยายพอกอให้มีส่วนร่วมในสังคม และให้โอกาสผู้ลี้ภัยที่ถูกบังคับให้หนีจากการประหัตประหารและความรุนแรงให้เขามีส่วนร่วมในสังคม เพราะปูเชื่อว่าเมื่อได้รับโอกาสผู้ลี้ภัยสามารถทำให้โลกนี้เข้มแข็งสดใสและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมาสนับสนุนเรื่องสำคัญนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันไม่ว่าวิกฤตไหนเราก็ผ่านไปด้วยกันได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ